แต่งหน้านะคะด้วยเซตของ L'oreal กันนะคะ เริ่มจากการขอทำหน้าให้ชุ่มชื้นก่อนนะคะทุกคน รองพื้นตัวนี้นั่นเองนะคะ เวลาใช้เขาจะเปิดหรือว่ายังไงอ๋อ เวลาใช้เขาจะหมุนเอานะคะ ทุกคนนี่แบบนี้เลยนะคะ ดูสีกันดีกว่าที่หลังมือเป็นประมาณนี้นะคะ ลองเทียบกับแบบ สองห้าศูนย์ไหมที่มิวมี นี่ สองสี่ศูนย์ นะคะ มิวดูตอนที่เขาใช้อะนะ ตอนที่เขาใช้มันจะแบบพอเซ็ตตัวแล้วมันก็จะเข้มขึ้นมาระดับหนึ่งด้วยนะ ในกล้องดูเหมือนไม่ต่างกันมากนะ แต่ว่า อันนี้คือต่างเห็นเลยนะว่าต่าง สองห้าศูนย์ ก็คือแบบออกมาในโทนแบบส้มๆนิดๆนะคะ สองสี่ศูนย์ จะเป็นติดเหลืองนิดหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยนะ กลิ่น กลิ่นหอมนะคะ ก็คือตามสไตล์ L'oreal นี่แหละ สองห้าศูนย์ สองสี่ศูนย์ นะคะ ดูเกลี่ยง่ายกว่ารุ่นเก่านะคะทุกคน รุ่นของรุ่นใหม่นะ นี่พอเกลี่ยปุ๊บจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันต่างกันค่อนข้างที่จะระดับหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งมันเหมือนจะขาวไปสำหรับหน้ามิวใช่ไหม แต่ต้องรอตอนเขาเซ็ตตัวหรือว่าแต่งหน้าเพิ่มเติมอะไรเงี้ยจะดูว่าเป็นยังไงนะคะ มา สองสี่ศูนย์ก่อนเลย ต้องค่อยๆแตะแล้วกันเนาะ มาไม่ต้องเยอะมากนะทุกคน เพราะเหมือนแบบว่าค่อนข้าง pigment แน่น แล้วก็มา นี่จะทาข้างเดียวก่อนนะคะ หุยทุกคนเหมือน skincare เลยอะ ด้วยความที่มันผสมแบบ สี่เปอร์เซ็นต์ niacinamide ใช่ไหม ก็คือแบบ เออมันเหมือนแบบทา skincare ลงไปอะ ที่มัน มีสีมี pigment อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แป้งเขาที่ให้มาเนี่ย ทุกคนปัดปัดดู ไม่กล้าใช้อะ เนื้อมันแน่นมาก วนๆอ่ะ วนๆ ก็ปกปิดแล้วนะทุกคนแค่เนี้ยใครยิ่งแบบหน้าไม่ค่อยเป็นอะไรอ่ะ ก็คือใช้นิดเดียวได้เลย แล้วเกลี่ยง่ายด้วยอ๋อเพิ่มที่ใต้ตานะคะ มันก็จะแทบๆลงไปก่อนนะ คือแบบแล้วค่อยลากทีหลังไปเส้นสั้นๆ เพิ่ม จุดๆ แปรงเขาก็ใช้ง่ายด้วยนะทุกคน ก็คือรีวิวแปรงไปด้วยเลยแล้วกัน ลองแต่งครั้งแรกเลยนะคะ เป็นเหมือนการลองของไปด้วยนะ แล้วก็แบบ unbox ไปด้วยทุกคน หลังทาคือเขาจะแมทไปเลยนะคะ ดูเหลืองขึ้นมานิดนึงนะ ตอนนี้มันดูแบบแดงๆ ส้มๆนะคะ แต่มันทำให้สีผิวมันสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็ปกปิดประมาณนึงเลยทีเดียวนะ ถ้าอยากบิวอีกก็คือเพิ่มไปอีกได้นะทุกคน แต่มิวว่าประมาณนี้พอแล้วนะคะสำหรับมิวนั่นเองนะ จะลองแป้งของ L'oreal แบบทาฝั่งนี้แล้วกันเนาะเดี่ยวๆ จะได้ดูกันว่าเขาปกปิดประมาณไหนนะ คือตลับแป้งเนี่ยค่อนข้างแบบเลอะง่ายนะ ถ้าแบบไปโดนฝุ่นมาโดนอะไรมาโดนเนี้ยมันก็จะเป็นรอยง่ายนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเนื้อด้านแบบนี้นะฟองน้ำเขานะก็ไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะคะ แล้วก็มีความนุ่มเลยไม่แข็งเลยนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะเอาแป้งออกมา เทียบกับ อันนี้ไปเลยนี่ สองสี่ศูนย์ กับรองพื้นกับแป้งเนี่ยสีมันใกล้เคียงกันไหม สองทีนะคะ มิวปาดไปสองทีมันใกล้เคียงกันเลยนะคะ เท่าที่ตาเนื้อมิวเห็นนะข้างใกล้เคียงกันนะ เพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้นะคะ เดี่ยวๆลองดูก่อนก็แล้วกันนะ กดที่ใต้ตา อืม โอ้ย คน ไม่ธรรมดานะ นี่ทุกคนทาแป้งเสร็จแล้วนะคะ ความมันที่มีตอนแรกคือจะหายไปนะก็เบลอรูขุมขนด้วยชัดเจนนะคะ แล้วก็สีผิวดูสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วถามว่าปกปิดไหมนะคะ ก็ปกปิด กว่าตอนแรกเลยนะทุกคนลองย้ำอีกทีนะ พอกันเลยนะบอกเลย สูสีคู่คี่แบบใช้อะไรก็ได้นะคะแบบหนึบๆนิดนึงเพราะเป็นรองพื้นเนาะแต่นี่คือแบบแห้งแล้วก็เนียนไปเลยนะคะ ทุกคนเพราะเป็นแป้งผสมรองพื้นนั่นเองนะคะ สีผิวก็จะใกล้เคียงกันเลยนะ แต่รู้สึกว่าด้านที่ใช้รองพื้นมันก็จะมีความแบบเหมือนชั้นรองพื้นขึ้นมานิดนึงนะดูมีความปกปิดกว่าด้านที่ใช้แป้งนั่นเองนะคะ แล้วเนื้อแป้งเขานะก็ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะ ไม่แบบมีฝุ่นร่วงลงมาให้แบบกวนใจด้วยนั่นเองนะคะ ก็กระจกจากการใช้ตะกี้ก็คือแบบเห็นหน้าครบดีนะคะเขาให้มาค่อนข้างบานใหญ่เลยทีเดียว ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเซ็ตรองพื้นได้นะทุกคน แต่ว่าไม่ขอใช้เป็นคู่กับแปรงหัวพุ่มใหญ่ๆก็แล้วกันเนาะมันจะได้ไม่หนาเกินนะคะ ให้เซ็ตรองพื้นแล้วก็เบลอรูขุมขนอะไรอย่างนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แน่นมากยิ่งขึ้นด้วยติดทนนานยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อ่ะมีก็ใช้แบบบนๆ แล้วก็จิ้มๆไปก่อนนะแล้วค่อยปัด แป้งก็จะแบบไปสกิดแป้งมาให้แบบ มีฝุ่นนิดหน่อยนะ แต่ว่าก็คือนั่นแหละมันก็เป็นธรรมดาปกตินะคะ ที่ใช้คู่กับแปรงก็จะเป็นประมาณนี้แหละ แต่งตาแล้วก็เขียนคิ้วกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ palette ที่ใช้มันจะเป็นแบบของ Sivanna Color เลยนะคะ ก็จะเป็น ใช้ตัวนี้นะคะทาทั่วเปลือกตาก่อน แล้วก็ตัวนี้เป็นสีที่ทาที่หางตานะคะ ทุกคน แล้วก็สองสีนี้นะคะที่กลางตาล่างนั่นเอง แล้วก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ ทาเป็นแบบอายไลเนอร์ฟุ้งๆนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ได้มาเป็นประมาณนี้นะคะกลัวนะคะว่า Mascara ของเขาเนี่ยจะปัดและขนตาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะคะชื่อว่า Voluminous นะคะ Lash Paradise นั่นเองนะคะ ทุกคนก่อนอื่นก็คือดัดขนตาก่อนเข้าไปนะคะแล้วก็หักข้อมือเข้ามานิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยงับๆถ้าเราดัดขนตางอนตั้งแต่แรกนะทุกคน ปัด Mascara บางทียี่ห้อแบบไม่ต้องแพงมากมันก็ขึ้นนะ แล้วก็เลือกที่ดัดขนตาให้เข้ากับรูปตาของเราด้วยก็คือจะเป็นการดีมากเลย ยูเป็นคนที่มีขนตาประมาณหนึ่งไม่หนามาก แต่ว่าก็ไม่ได้ยาวนะคะ ดูกันว่าเขาจะปัดให้เราได้หนามากขนาดไหนนะคะ ดูจากขนแปรงเนี่ยก็คือน่าจะ ได้เลยอะทุกคนมิวจะแบบเข้าไปในขนตาแล้วก็แทรกๆขึ้นนะสไลด์ขึ้นแทรกๆขึ้น เอออย่างนี้เลยนี่ นี่คือรอบสองนะคะ อืมทุกคน ขนแปรงเขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นซี่แบบเล็กๆนะคะ แล้วก็ซอกซอนขนตาได้ดีมาก โอ้โหอะไรขนาดนั้นไม่ต้องมีแล้วมั้งขนตาปลอมอะ มันก็ไม่ได้ทำให้ขนตายาวขนาดนั้นนะคะมันทำให้เราดูมีขนตาเป็นแพรที่แบบสวยหนามากเลยทีเดียว เออทุกคนไม่เคยมีขนตาเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะเออก็เป็นอะไรที่ ดีนะนี่ว่าไป เลิศเลยทีเดียวคือมีเป็นคนที่ไม่ชอบติดขนตาปลอมแล้วก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลยแล้วเขาเคลมไว้ด้วยว่าเหมือนแบบเคยได้ยินนะว่าตัวเนี้ยก็สามารถทำให้ขนตาดูหนาขึ้นโดยที่ไม่ต้องติดขนตาปลอมเลยก็ได้ซึ่งก็ เป็นอย่างนั้นนะคะทุกคนดีเลิศปลายปัดแก้ม contour highlight มาทุกคนนำมาเริ่มทาปากนั่นเองนะคะทุกคนอยากดูสีมากๆเลยมันจะแบบเหมาะกับเราไหมยังไงนะคะ สองเจ็ดห้านั่นเองนะคะทุกคนสีเป็นโทนแบบน่าจะเป็นแดงอมส้มๆนะจากที่เขาสวอตดูนะคะแต่ว่าโอ้ไม่กล้าสวอตเลยอ่ะ ชอบตรงนี้มากเลยแต่ก็ต้อง ทำนะคะที่หลังมือก็แล้วกันโอ้ทุกคนอุ้ยอย่าเอามาเยอะนะเดี๋ยวมันหัก สีทาง่ายมากเลยนะนี่ มันจะเป็นส้มอมแดงแดงอมส้มจริงด้วยนะคะลองเกลี่ยสี เดี๋ยวจะฟุ้งๆสวยๆแบบนี้นะ ดูสีเขาแบบติดทนดีนะ เนื้อแมทนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะติดแบบแมสไหมยังไงเดี๋ยวลองมาทากันก่อนแล้วกันลองทาแบบเกลี่ยๆเบลอๆขอบดูก่อนนะคะ แมทจริงทุกคน กลิ่นเป็นแบบ L'Oreal เลย นี่ ลองไปเกลี่ยกันเกลี่ยกันก่อนนะคะ การทาแบบเบลอๆไม่ได้อยากแบบ สีปังสีชัดอะไรก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันก็กลบสีปากอยู่นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้กลบชัดขนาดนั้น นี่คือทาแบบบางๆเฉยๆนะยังสวยขนาดนี้เลย ขอบด้านในชั้นหนึ่งนะทับไป มันทาง่ายมากเลยทุกคน แล้วก็ได้สีชัดมากเนี่ยที่เขาเคลมไว้ไม่ตกไม่บกไม่พร่องจริงเนี่ยก็น่าจะทาแก้มได้ทุกคนเพราะมันแบบ blend แล้วสีแบบประมาณนี้เลยแต่ว่าน่าต้องใช้มาแบบนิดเดียวนะค่อยๆ blend อะไรเงี้ยทาแก้มได้แหละแต่ไม่ลืมนะคะ มันจะพายังไง ดีไปหมด นี่ทุกคนหลังทาเต็มปากนะคะ ไม่แห้งด้วยนะไม่เหนียวด้วยนะคะทุกคน ไม่ตกร่อง แต่สีชัดสวยมากๆเลยนะคะ สวยแพงผู้ดีมากๆเลยนะคะในกล้องเนี่ยอาจจะดูแบบส้มอมแดงแจ่มๆนิดนึงนะแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยนะคะส้มแดงหม่นๆนิดนึงกำลังดีมากๆเลยนะทุกคน ไปดู finish กันนะคะว่าเป็นประมาณไหนนะคะ ลุคที่ได้นะคะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนดีไหมดีไหม นี่ยิ้มแล้วฟันขาวดูสิปากแดงอย่างนี้นะคะหน้าเนียนมากนะคะหน้าเนียนแมทแล้วก็ไม่แห้งด้วยนะคะ ทุกคนเหมาะสำหรับหน้าร้อนนี้มากๆเลยนะสำหรับเครื่องสำอางเซตคานส์นั่นเองนะคะ จาก L'Oreal นะคะรองพื้นนะแล้วอันนี้จะเป็นแป้ง ถามว่าแตกต่างกันขนาดไหมนะคะ ก็ เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันแมทเหมือนกันหมดเลยนะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นด้านแป้งเนี่ยนะคะเขาก็จะมีความว่าเนื้อบางกว่านิดนึงนะคะ ทุกคนใช้ชีวิตได้แบบประจำวันได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าแต่งออกงานก็คือ ก็รองพื้นไปเลยนะคะ ทุกคนออกงงออกงานที่ไหนใดๆงานแต่งงานบวชรับปริญญานะใช้รองพื้นเลยนะคะคู่กับแป้งก็คือจะแน่นเข้าไปใหญ่นะคะทุกคนส่วนขนตามิวชอบมากเลยอะมันเป็นแบบเหมาะกับคนที่ไม่ชอบติดขนตาแต่อยากมีขนตาแบบฟูๆฟ่องๆอย่างเงี้ยก็คือได้เลยนะคะปัดออกงานได้เลยทุกคนมันเหมือนเราติดขนตาปลอมที่เป็นธรรมชาติสุดๆนะคะสำหรับคนที่มีขนตาประมาณนึงแบบมิวแล้วนะคะถ้าใครมีขนตาน้อยๆก็จะต้องเพิ่มขนตานิดนึงแต่ว่าโดยรวมคือชอบนะตัวนี้ปัดแล้วแบบฟูร่ามากๆเลยนะคะเลิศนะลิปนะคะก็สวยเลยนะคะทุกคนเป็นแดงที่แบบว่า ทาแล้วปังทาแล้วสวยนะเหมาะกับผิวโทนเหลืองแบบโทนเข้มอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะเขาจับคู่สีมาค่อนข้างที่จะตรงอ่ะทุกคนไม่ต้องคิดเยอะถ้าซื้อเซตนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ ทาแล้วฟันขาวด้วยจริงๆไม่ล้อเล่นนี่ งานผิวเนียนกริบนะคะไม่เป็นคราบเลยเบลอรูขุมขนชัดเจนนะแต่ว่าด้านที่ใช้พื้นจะเบลอรูขุมขนมากกว่าด้านที่ใช้แป้งนะทุกคนด้านประจำวันก็แนะนำให้ใช้เป็นแป้งก็ได้นะคะแบบใครไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์แต่ถ้าใครใครอยากให้ปกปิดใต้ตามากขึ้นก็ทาคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วก็ค่อยทาแป้งก็ได้นะคะทุกคนนี่ นะมันจะมี tint แดงๆมานิดนึงนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เลอะเทอะนะแล้วก็กินน้ำไปนะคะมันก็มีอาการแบบเลอะนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้แบบเลอะเกินไปอ่ะทุกคนสีอื่นก็มีนะมันจะมีโทนน้ำตาลด้วยโทนแดงไปเลยก็มีหรือว่าโทนชมพูอะไรอย่างเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะคะไปเลือกกันดูได้นะคะประมาณนี้นะคะที่มาเปิดกล่อง unbox แล้วก็แต่งหน้าให้ทุกคนได้ดูนะในเซตของเมืองคานส์ของ L'Oreal ในคลิปนี้นั่นเองนะคะทุกคนว่าจะชอบนะคะแล้วถ้าใครชอบแบบอยากได้ยกเซตเลยก็คือไปสั่งตามกันได้นะทุกคนไม่รู้จะมีหรือเปล่านะถ้าลงไปแล้วอะหรือว่าซื้อแยกก็ได้ทุกคนถ้าใครชอบแบบแยกนะคะแต่ว่าถ้าสั่งมาเซ็ตมันจะถูกกว่าหน่อยไงคนตกละชิ้นแบบสองร้อยอะไรเงี้ยนะคะแปรงก็คือเหมาะมากๆเลยที่จะลงรองพื้นนะคะการใช้แป้งอันนี้ครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าเออมันทำหน้าที่ได้ดีนะคะแล้วก็เก็บรองพื้นได้ง่ายได้ไวนะแล้วก็ไม่กินเนื้อรองพื้นเท่าไหร่นะคะอันนี้ เลิศเลยนะคะมานี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยนะกันนะคะ Milk Merrygirl ค่ะแล้วก็จะลงคลิปบ่อยๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือ ว่างแล้วนะคะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะ